สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาแล้วแต่ว่าคลิปนี้นะฮะไม่ใช่คลิปแชร์สินค้าอะไรนะครับ แต่เป็นคลิป ในการคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่อง keyword บอกเลยว่าคลิปนี้ได้ประโยชน์แน่ๆนะครับ อย่าข้ามแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ยังไง oatonline ขอให้เพื่อนๆฝากคอมเมนต์ใต้คลิปในช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจแล้วว่า เออ แนวนี้ก็มีประโยชน์นะ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยครับ แต่ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ อยากได้คอมเมนต์จริงๆเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay สอนแบบจับมือทำเลยนะฮะ แล้วก็แบบไม่ต้องลงทุนด้วย เพื่อนๆสามารถหาสินค้าในไทยมาลงขายก่อน ยังไม่ต้องซื้อยังไม่ต้องลงทุน แล้วก็ขายได้ค่อยส่งให้ลูกค้า อ่า เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณกำไรตั้งแต่ชิ้นแรกที่ขายได้เลยครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนกับเรานะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ หรือ ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะฮะ มุมซ้ายล่างเบอร์ อ่า ตัวชื่ออะไรแอดก็ แอด โอ๊ตออนไลน์นะครับ อ่ะ เช้าวันนี้นะฮะ ผมก็เข้ามาในเครื่องมือหาสินค้าขายดีของ oatonline นะครับ แล้วก็ในหมวด Antique นะฮะ จริงๆมันมีหลายหมวดมากเลยให้เพื่อนๆได้กดนะครับ ข้อดีของเครื่องมือมันดียังไงครับ นี่ผมก็จะเข้าไปที่หมวด Asian Antique เห็นสินค้าไทยทุกชิ้นนะฮะ กดเข้าไปนะครับ จะมาที่หน้านี้นะครับ ประเด็นคืองี้ คุณเห็นราคาสีเขียวไหมอ่า คือปกติเนี่ยเวลาเพื่อนๆมาที่ eBay นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วถ้าเกิดคุณ search amulet นะ มัน Antique amulet นะครับ มันจะเป็นราคาสีดำ ถ้าคุณอยากรู้ครับว่าตัวนี้จะขายได้ไหมเนี่ย คุณต้องกด show item เป็นสีเขียวก่อนนะครับ อ้าว I am a human นะครับ ต้องการจักรยาน เออ มาตรวจผมทางนั้นนะ โอเค ให้เข้านะ โอเค นะครับ ก็จะเห็นราคาสินค้านะครับ เป็นสีเขียว แล้วก็คุณต้องพิมพ์ keyword ด้วย แต่เครื่องมือของผมเนี่ย มันจะข้ามตรงนั้นเลย คุณแค่กดหมวดพอครับ คุณจะไม่ต้องใส่ keyword แล้วคุณก็จะเห็นสินค้าสีเขียวทันที เห็นไหมชิ้นแรกนี่จะเหมือนกันเลยนะครับ อ่า อ่ะ กลับมานะครับ ประเด็นคือนี้ หลายๆคนเนี่ย คุณอาจจะคิดนะครับ คิดถึงตัวชื่อของสินค้าก่อน แต่วันนี้ผมจะมาให้คุณงอกเกี่ยวกับคำว่า keyword อื่นๆอีกนะครับ และในสินค้าหมวด Amulet เนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างชิ้นแรกเนี่ยนะฮะ ผมก็เจอคำว่า protect อ่า เกี่ยวกับพวกเครื่อง เครื่อง เอ่อ เครื่องรางอะไรพวกนี้ มันก็จะมีที่แบบมัน protect ถูกไหมครับ อืม และมันก็เป็น keyword ก็คืออีกตัวนึงก็คือเป็น amulet amulet มันไม่จำเป็นต้องเป็น protect อย่างเดียวก็ได้ love ได้ไหม money ได้ไหม rich ได้ไหม มันน่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราคิดแล้วว่ามันมี protect เราก็ลองมา search amulet ในในตัว eBay suggest ดูนะครับ แล้วก็ขึ้นว่า protect เห็นไหมครับ มีลูกค้าหาคำว่า protection amulet สลับกันได้ครับไม่เป็นไรนะ protection แล้วก็จะมีคำอีกคำนึงว่า powerful หรือถ้าเกิดสินค้าคุณเป็น necklace ด้วย คุณก็สามารถใช้ keyword necklace ได้ด้วย พวกนี้นะครับ เป็น keyword ที่ลูกค้าหาจริงๆ คือเขาพิมพ์อย่างนี้เลยเวลาเขาเข้ามาในหน้า eBay หน้าแรก เขาพิมพ์มาเลยครับ protection amulet สลับกันได้ไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณขายสินค้าเกี่ยวกับ protection ด้วย ผมแนะนำเลยนะครับ protection amulet เป็น keyword ที่ต้องอยู่ที่ title แน่นอน อืม เห็นไหม นี่คือวิธีการแกะ keyword จากคู่แข่งและยังไม่จบครับ ถ้าเราเออ protection เราไปที่ Google AdWords นะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ อย่าลืมกันนะฮะ AdWords ลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็เข้าไปนะครับ ไปที่เมนู Tool นะฮะ แล้วก็เลือก Keyword Planner นะฮะ นี่ต้องสอนทางเข้าเลย หลายๆคนก็ยังเข้าไม่เป็นหาคลิปไม่เจอนะฮะ ก็ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ อ่า เลือก Discover New Keyword ใส่ไปเลย Protection นะครับ Amulet นะครับ แล้วก็เลือกเป็น English อ่า ยู เอส เอ ถ้าเป็น eBay เอาให้หมดเลยนะ ยู เค Australia แล้วก็ไม่เอา Thailand ออก Search เลยครับ Protection Amulet Amulet Protection อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนวันเวลาเป็น สี่ ปีนะครับ จะได้ดูธุรกิจนี้ด้วย โอ้โห ธุรกิจ Protection Amulet นะครับ จุดพีคสุดเลยคือ August ปีที่แล้วนะฮะ มีคนค้นหาบน Google นะ สองหมื่นสามพัน คนบอกเลยว่า keyword นี้ต้องมีที่ title เลยนะ ถ้าใครหาเกี่ยวกับพระเครื่อง พระเครื่องที่เกี่ยวกับการป้องกัน แต่มันยังมีเรื่องความรักความอะไรคุณก็ไปหาเพิ่ม แต่ประเด็นของตัว Keyword Planner มันยังมีนี่ครับ นี่ NASA อ๋อ Protection Charm อ้าว มีไหม ดูเห็นไหม ได้คำอื่นอีกที่เราไม่ได้คิด ขึ้นครับ แล้วคู่แข่งมีไหมอ่า แล้วอย่างนี้ แล้วแล้วสมมติเราก็ไม่เก่งภาษา คือไม่ต้องสมมติอะผมไม่เก่งจริงๆ มันคืออะไรอะเครื่องราง เห็นอะไรไหมครับ เพื่อนคนนี้มี charm ไหม มันคือ amulet หรือเครื่องราง มันก็ได้ แต่คำคำนี้นะครับ เอาง่ายๆคือมีคนค้นหา แล้วคุณมาลองดูครับ แล้ว keyword charm เนี่ย protection charm เนี่ย คุณได้ลูกค้า peak สุดอีก ห้าพัน คน มีคนค้นหาบน eBay แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่มีแน่ๆ Amulet อาจจะไม่ได้เท่า Amulet Amulet มัน สองหมื่น เลยนะจุด peak นะ แต่ Protection Charm ก็ยังมีคนหาถึง ห้าพัน คน ประเด็นถ้าเกิดคุณเอา Protection มันคำเดียวกันอยู่แล้ว แต่คุณมี Charm เข้ามา และมีคนหา Protection Charm โอกาสที่คนจะเจอคุณอีกกี่คน อันนี้อาจจะไม่ได้ long tail นะ เพราะมันมีอยู่แค่นี้จริงๆ อ้าวก็แค่นี้ก็แค่นี้ แต่ไม่เป็นไร ใน Keyword Planner ยังมีสินค้าอีกเยอะไหมครับ เห็นไหม Protection Charm Necklace อ่ะถ้าเป็นสร้อยนี้ได้ทั้งคู่เลยนะฮะ มี For Home ด้วย Protection Charm อ๋อแต่อันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะเพราะ eBay มันไม่ขึ้นละ มัน Charm ละ แต่ Google เขา search for Home อ่ะอันนี้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องนะฮะ Chinese Charm for Protection Protection Eye Necklace ก็กลับไปที่ Amulet นั่นแหละนะ <laughs> Protection Amulet อ่ะแล้วก็ดูคำอื่นต่อก็ได้ เพราะผมว่า Amulet เนี่ยคน search ตั้ง สองหมื่น คนเนี่ย มันน่าจะมีคำเอี่ยวอะไรนะที่มีประโยชน์อีกเยอะ เห็นไหมครับ ที่ทำไมผมต้องมาย้ำ Keyword Planner เพราะมันช่วยในเรื่อง keyword คุณได้ และเพื่อนๆหลายๆคนที่เรียนกับผม ก็ไม่ขอไม่ขอเข้าเอ่อ Keyword Planner ผมต้องมายั่วคุณไงว่า เฮ้ย คุณไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอก ผมเชื่อผมก็ไม่เก่ง แม้กระทั่งคนที่อยู่อเมริกาเองเขาก็ไม่รู้ keyword ทั้งหมด เนี่ยเนี่ยเผลอๆได้สินค้าด้วย Blue Eye Amulet บ้านเรามีไหม หรือถ้าไม่มีก็ว่ากันไป นาซาเมื่อกี้เราเห็นคืออะไร ก็ลองไปค้นหาความรู้ดูนะ ว่าบ้านเรามีไหม เนี่ยนะฮะ แล้วก็ประเด็นก็คืออะไร อย่างวันนี้ผมแค่ทำตัวอย่างสั้นๆเลยนี่ผมก็คือสดๆร้อนๆเปิดจอใหม่ก็ร้อนๆเลย เราได้ keyword คำว่า charm ซึ่งผมบอกเลยครับ หลายๆคนนะครับ ไม่มี keyword นี้ครับ ผมบอกเลยครับนี่ดูนะผม search charm เลยเนี่ยตรงนี้นะดูนะว่าคนไทยคนไทยเนี่ยเนี่ยคนนี้มีอ่ะคนนี้มีขายได้สามสิบเก้าเจอกันสิบเจ็ดคนนะฮะทั้งหมดหน้านี้มีกี่คนที่ขายนะครับ ที่เจอนะน่าจะสองร้อยนะครับสองร้อย user ครับเนี่ยสองร้อยชิ้นนะฮะยังมีหน้าอื่นอีก แต่หน้านี้ทั้งหน้ามีคำว่า charm แค่สิบเจ็ดคนสองร้อยคนฮะที่ได้ลูกค้าอีกอ่ะถ้าถ้า Google ก็อีก ห้าพัน กว่าคนที่เขาจะ search แต่คุณดูอะไรอีกนะ Protection Amulet หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดคุณใช้ keyword Protection Charm คู่แข่งนะครับจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ ไม่นี่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ได้ search ใส่ keyword เดี๋ยวผมจะไป search ใส่ keyword ก่อน Protection Amulet ก่อน Amulet ก่อน คุณดูนะ Protection Amulet นะครับ บน eBay มีคู่แข่งนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นี่คือทั้งหมดเลยนะ อ่า ถ้าคุณใช้ Protection Charm นะครับ จากคู่แข่งที่มี พัน เจ็ดพันเก้าร้อย จะเหลือ หกพัน ก็เอ้ยก็ไม่น้อยนะ คือฝรั่งอ่ะใช้ keyword นี้อยู่แล้ว เพราะนี้ผมรวมนะฮะ ไม่ได้เฉพาะคนไทย เอาผมมองเอาเอาแค่คนไทยไหม เอาแค่คนไทยดู คนไทยนี้ไม่ใช้แต่ฝรั่งนี่ใช้หมดเลยนะ ศัพท์อันนี้เขารู้อยู่แล้วนะครับ ไทยแลนด์ คนไทยใช้กี่คน เห็นไหม บอกเลยว่าตัดขาคู่แข่งมหาศาลฮะ อันนี้เป็นศัพท์อื่นไม่ใช่ long tail นะ แต่ศัพท์พวกนี้เราจะได้จาก Keyword Planner ที่คุณไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษเลยก็ได้ อ่ะ คู่แข่งคนไทยนะครับ ใช้ เอาทำไมติด charm มาเอา amulet ก่อน คนไทยนะฮะ ใช้ amulet เอาไม่ติดไทย พันแปดร้อย คนนะครับ แต่ใช้ charm พันแปดร้อยห้าสิบสาม นะ อันนี้ติดติดฝรั่งหมดเลย ต้องมานั่งเอาแต่ไทย พันแปดร้อยห้าสิบสาม แต่คุณจะตัดคู่แข่งคนไทย เอ้า หายหมดอีก Protection Charm มันชอบ error นะ search นี่ พันแปดร้อยห้าสิบสาม นะครับ แต่พอคุณมีคำว่า protection charm คู่แข่งเหลือ สองร้อยหก นี่คือวิธีการหา keyword ใหม่ๆ โดยที่คุณไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษจาก Keyword Planner และคิดดูดิ จากคู่แข่ง พันแปดร้อย เหลือคนลูกค้าเข้ามา search อยู่แล้วนะฮะ Protection Charm เนี่ยเขาเข้ามา search อยู่แล้ว จาก พันแปดร้อย คู่แข่งคนไทยเหลือแค่ สองร้อย แต่ฝรั่งอ่ะ เจ็ดพัน หกพัน เขาเขาใช้กันเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณมีคำว่า charm คนเดียว คุณตัดคู่แข่งนะวันนี้อ่ะ พันหกร้อย คนเห็นเห็นมันมันแปลมันตัวเดียวกันอ่ะ Amulet Protection Amulet Protection Charm แค่นี้เอง อ่า พอจะทำทางเป็นไหมฮะ นี่ผมแบบสอนแบบละเอียดยิบๆเลยนะ เครื่องมือมีครบแล้ว ลิงก์ก็มีครบนะครับ Keyword Planner ก็มีครบอย่าลืมครับ แต่จะเข้า Keyword Planner อย่าล็อกอินเองนะครับ แจ้งผมก่อนนะ นัดกัน อยู่ดีๆ มันเด้งมาขอเข้านี่ผมไม่อนุมัตินะครับ นะ เด้งมาบางวันเด้งมาเด้งมาเด้งมาไม่รับนะฮะ นัดมาก่อน ใครอยากเข้า Keyword Planner เพื่อที่จะทำให้โอกาสในการขายของคุณดีขึ้น คุณได้ศัพท์ใหม่ๆ ที่จะตัดคู่แข่งออกไปและเป็น keyword ที่ลูกค้าค้นหาเพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้นบน eBay นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษเลย ลองฝึกไปทำนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมฮะเหมือนเดิมชอบไม่ชอบยังไง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อย อยากได้กำลังใจ ฝากด้วยนะครับ อ่ะ ท้ายคลิป คนไหนทำไม่เป็นอยากทำเรียนจับมือทำดูแลตลอดชีพ ไม่ทิ้งกัน วันนี้มีโปรนะครับ สุดๆเลยนะฮะ เรียน eBay Amazon กับ oatonline ควบนะครับ จาก หมื่นสองพัน นะฮะ เรียนแบบจับมือทำนะฮะ ลดเหลือ หนึ่งหมื่น บาท แถมเครื่องมืออีก สอง อย่าง หรือคุณจะเรียนแบบดูคลิปก็ได้นะครับ คลิปก็จะมีหมดนะฮะ คอร์สละ สามพันห้าร้อย เจ็ดพัน เหลือ หกพัน บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ได้เครื่องมือเพิ่มอีก สอง เดือนเหมือนกัน แล้วก็มีโปรพิเศษใช้เครื่องมือไป สอง เดือนแล้ว เฮ้ย แม่ง happy ว่ะ มันมันเพิ่มโอกาสในการขายเราได้ว่ะ มีโปรพิเศษให้เลย ห้า ปีในราคาไม่กี่พันบาทเท่านั้นนะฮะ สนใจก็ติดต่อได้ ไลน์ แอดเบอร์โทรนี้นะครับ อ่ะ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะฮะ เหมือนเดิมอยากได้คอมเมนต์เยอะๆนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เราด้วย แล้วก็ถ้าเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการขายของออนไลน์ eBay Amazon นะครับ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งไม่เรียนไม่เป็นไร ตามๆไป เราสอนหมดสอนไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะฮะผมไม่พูดผิดมันก็ต้องมีกั๊กบ้าง แต่เชื่อว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่แบบไม่กั๊กเนี่ย มันต้องมากสุดๆแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะฮะ ก็ติดตามเราฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่อง oatonline ด้วยครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ